สวัสดีครับ มา เราลุยกันต่อครับมาสามเลยพี่น้อง มาสามอย่าถามหาสี่เลยพี่น้องเอ้ย ลุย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  แม่งลงไหนเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับ โอ้มาถึงใส่เลยฮะเปิดก่อนได้เปรียบพี่น้อง <laughs> เอ้ย ขึ้นตู้แล้วพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวเราเดินไปดักหน้าเลย อู้นาปังไหม เอ้ย หนองบัวลำพูติดต่อมาครับว่าให้ไปเกี่ยวนาปังพี่น้อง แต่ว่ามันไม่เยอะนี่สิคือปัญหา มา จวดพี่น้อง เฮ็ดดีจังสัง โอ้โห ดูหลังด้วยนะลูกเว้ย เปิดหน้าโดยเสียเป้าครับเคมีเกษตร ตามมาด้วยทีมงานนะครับนี่ เสียนุยคว้าบุรี แล้วก็รถลูกค้าช่างเทค หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ คันนั้นใหม่ป้ายแดงแกะกล่องเลย คันนั้นเพิ่งได้สามปีประมาณห้าชั่วโมงแล้วคันนั้น คันนี้มาช่วยงานครับ นาบิ้งเล็กครับพี่น้อง เดี๋ยวทำทางแล้วก็จะได้ข้ามไปบิ้งอื่นแล้ว หมุนติ้วเลย วับ โอ้แกเกี่ยวบนคะนาเลยไหม จัดไปจัดไป เก็บขอบไปเลยฮะ โอ้ ไปแล้ว เสียเปาแหวกแนวแล้วหนีแล้วอยู่ไม่ได้ครับ พื้นที่คับแคบ โอ้ ร้อยแปดคือจวดแต่ว่า ยำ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 ไปเลยวะ โอ้ โว้ กลับหลังหันเลยไหม โอ้มีตู้แอร์ช่วงเกี่ยวนาปังนี่สบายเลยครับ อ๋อ ไล่ร้อยแปดแล้วครับ โอ้ โอ้เดี๋ยวเปาข้ามไม่รู้แล้ว เอ๊ะกดจวนเลยวะ รถใหม่พี่น้อง ฮึบโว้ ไปเลยครับ ข้ามได้ก็ไปเลย เอา ตามกันไปครับ สามทหารเสือ พี่น้องของเดียวกันครับอิช อึ๊บ อือ โอ้เขาไปลายนี้เลยนะทุกคน ไปครับเดี๋ยวเราตามไป อยู่ในตู้แอร์ก็เย็นดีครับ บอกเลยสภาพอากาศ บุรีรัมย์นี่ติดหนึ่งในสี่นะความอากาศร้อนนะทุกคน อืมร้อนเกินนะนะ บุรีรัมย์ติดหนึ่งในสี่ความร้อนจังหวัดเอ้ยในประเทศไทยเนี่ยมั้ง ยืนตากแดดสักชั่วโมงหนึ่งรับรองครับ จากคนขาวๆเหมือนผมนี่ดำเลยแหละเยอะ นี่คือสีขาวครับนะ ตู้แอร์ตอบโจทย์สุดเลยครับช่วงนี้ อากาศร้อนแบบนี้นะครับตู้แอร์นี่สุดจัดเลยพี่น้อง สบายสบายเลยแบบนี้ ไถดินไปเลยครับพี่น้อง โอ้ร้อยแปดเลาะข้างคณาแกก็ไปอย่างเร็วเติบอยู่เลยพี่น้อง คุณน่ะ มันซิ่งเพราะรถหรือว่าเป็นซิ่งเพราะคนขับวะ ดูครับเกี่ยวนี่แบบ ถ้าพื้นเรียบๆนี่มันเกี่ยวได้อยู่ครับแต่บางที่มันเขาปั่นแล้วเขาทำทำดินได้ไม่เสมอครับ แบบนั้นมันเกี่ยวต่ำยากครับแต่ถ้าทำดินได้เรียบๆแบบนี้ก็เกี่ยวต่ำได้สบายๆครับ พื้นที่มันเรียบดีอยู่ แต่บางพื้นที่โอ้โห มีแต่รอยรถไถนะพี่น้องเขาเตรียมดินได้ไม่สวยครับ เดี๋ยวเบา โอเคข้ามไปเลยฮะ โอ้ รถไถมาทำทางแล้ว ตำเลยแล้วเว้ย เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ครับบริด โอ้ มันต้องขุดยากครับนี่ นี่เอาจอบใหญ่ๆแบบนี้แหละดี ไม่ต้องเหนื่อยครับ ตำมันไปโลด ทุกวันนี้ไม่ได้มีสมัยปั้นกันนะเอาใช้จอบแล้ว ช่วงมาหวานข้าวก็เขาชนปุ๊บทีเดียว ปิดจ่อย อันนี้จะเป็นน่าจะหอมนินนะทุกคน นี่ สีดำๆแบบนี้ เอาแต่มีปนอย่างนี้ด้วย ใช่ไหม แต่อันนี้น่าจะหอมนินแต่ก็น่าจะมีปนกันบ้างนะครับ ไล่กันกระจายไปน้อง สับระเบิดสับระเบิด เอาละเอาละ โอ้โหเร็วเร็วลงไปแล้วโอ้โห เฮ้ยโดนโดนลอยให้กินลอยให้กิน เร็วร้อยห้าตามแล้วนะ ร้อยห้าตามแล้ว มีการเก๊กลอยอีก เออเดี๋ยวหนีร้อยห้าไม่ออกนะบอกไว้ก่อน โอ้ไปแล้ว ร้อยห้าตามไหมตามไหมตามครับเอาละทีนี้ จะหนีไปไหน
สวัสดีครับผมอ่า
ชักติก
หกล้อซิ่งครับผมสวัสดีครับ
อ่าไปไปไป
ไม่ดันไปวันนี้ดันไปคนมาวิ่ง
เออให้แกดันตอนรถหนักออกมาจะได้ง่าย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาจังหวะช่วงที่ ร้อยห้าไล่ร้อยแปดให้ดูพี่น้อง แต่ร้อยแปดนี่มันก็จวดดีนะ
รถไถไม่ทันรถเกี่ยวครับผม
รถไถไม่ทันรถเกี่ยว ปูรถขนข้าวไม่ทันนั่นลูกพี่นี่
คนข้าวก็ไม่ทันนั่นนี่
อู้แต่ล่อทีละสามแบบนี้นี่
ดันเสมอเลย
โอ้ไปคนละบิ้งเลยทีเนี้ย โอ้เก็บเอาซะเนียนเลยทุกคน ค่าคนาแกเอาจนหมดเลยอ่ะ เอากลับไปคืนเหรอ ไปดูทางนี้เอาคันนั้นทำไมจอดเอ้า อ๋อจะตามคันนี้ไปเปล่า ข้ามไปแล้ว โอ้ยเราเดินตามจน จนเมาแล้วเนี่ยเมาแดดด้วย โอ้แบบนี้ นาปังอ่ะร้อนจัดครับพี่น้อง นาปังร้อนจัดก็ ก็ถือว่าตู้แอร์นี่ ตอบโจทย์มากนะครับตู้แอร์นี่ ดีมากแต่ว่านาปีก็ดีไม่ใช่ดีแต่นาปังนะอากาศมันร้อนครับ อื้อ ตัดเลยลูกไปวับโอ้มึง นี่ แบบนี้รถเกี่ยวข้ามสบายเลย ทุกวันนี้ไม่ต้องกลัวครับเจ้าของนามีรถไถหมดแล้วทุกวันนี้ ถึงเวลาหว่านข้าวมาเขาก็ดันบึ๊บทีเดียวเรียบร้อย ร้อยแปดข้ามมานี่เลยเปล่า น่าจะข้ามมาเลยนั่น วับโอ้มึง
เอาไว้โอจากเจแล้ว
<laughs> เมื่อเช้าขับตู้แอร์ตกบ่ายมาขับเปิดประทุน <laughs> ไปละ เมื่อเช้าขับตู้แอร์คันนั้นครับ แหมตกบ่ายมาเขาไล่มาขับเปิดประทุนพี่น้อง ไปแล้ว สามหนุ่มสามมุม ตู้แอร์สบายครับเย็นสบาย save คนขับด้วยเนาะก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเราต้อง เอ่อมีความระมัดระวังพวกกิ่งไม้พวกอะไรหน่อยแล้วก็การกะระยะต้องต้องดีนะครับ มัน ทัศนวิสัยแหละมันมันก็คงจะมอง ไม่ได้รอบด้านไม่ไม่ชัดเจนเหมือน เหมือนเปิดประทุนนะเนาะเหมือนหลังคานะครับ แต่ว่ามันมันได้ save คนขับนะครับไม่เหนื่อยไม่ร้อนไม่คันนะครับ ถามว่าเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่แหละแต่มันมันได้ความเย็นนะครับได้ความสบายนะครับ ได้ความสบายหน่อย ต้องระวังพวกกิ่งมงกิ่งไม้อะไรนิดนึงครับ เวลาย้ายเวลาอะไรเหมือนกัน โอ้ใส่แว่นตานะครับ หน้าปังนี่ฝุ่นใช่เล่นนะทุกคน เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อ้าว โอ้ได้อยู่ครับ อ้าวไว้เยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่าเอาไม่หมดเลย โอ้ย หมดเฉยเลยฮะ เอ้า ไถเราทำไมอย่างเงี้ย ข้ามไม่ได้อะ อืมเขาไปสองรอบแล้วทุกคนใหญ่อะ ถ้าเป็นรถเล็กเรานี้น่าจะมาสามรอบเกือบสี่รอบแล้วมั้ง เอาแล้ว สองคันนั้นไล่งับตูดกันแล้วครับ อู้ร้อนจัดเลยพี่น้อง สุดจัดเลยความร้อนน่ะ ที่หนึ่งในใจคุณเลยอ่ะ แบบนี้มันสนุกดีนะครับนี่เกี่ยวข้าวแบบมีเพื่อนมีทีมงานนี่คันหนึ่งเปิดคันหนึ่งเก็บคันหนึ่งข้ามโอ้โหสุดจัดเลยแบบนี้ มันสนุกครับการเกี่ยวข้าวแล้วก็มีเพื่อนเนี่ย ดูข้าวไหม โอ้ เสียเป้าใส่เกียร์อะไรเกี่ยวเนาะใส่เกียร์สองหมอ เอ๊ะจวดตัว เนี่ยร้อยแปดอยู่เนี่ยไม่มาร่วมวงเขาเลยอ่ะฝุ่นครับ ตามตูดร้อยห้าไม่ไหวหรอกร้อยห้ามีตู้แอร์ครับ โอ้เสียเปาแรงจัด ไล่แล้วไล่แล้วไล่ไล่กัดตูดกันแล้วฮะ เรียบร้อย ไล่กันแล้ว ต้องหนีละต้องหนีละต้องหนีละ แม่งอย่างจวดว่ะบัดนี้เอ้า โอ้โห ไอ้ครับไอ้คนขับคันข้างหน้านี่ มันก็รีบนะทุกคนคือความรู้สึกอ่ะไอ้คันข้างหลังก็ไล่อย่างนี้น่ะ เดี๋ยวนี้ก็มิด control กันเลยทีเดียวพี่น้องเอาว้าวุ่นกันเลยแหละทีนี้เอ้า น่าจะเจ้าของขับเองครับคันนี้ โอ้ ฝุ่นไหม อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ผมจะเป็นลมแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ